เด็กๆคะเด็กๆสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะเราจะเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องการอ่านคำแบบเรียงพยางค์นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องการอ่านคำแบบเรียงพยางค์นั้น เรามาพูดคุยก่อนว่าเมื่อวานนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอักษรนำไปใช่ไหมคะ ซึ่งอักษรนำเราได้บอกแล้ว อักษรนำมีอักษรนำคือมีตัวอะไรนำมั้งคะ อักษรนำมีตัวอะไรนำมั้งลูก
หอหีบนำ
มีหอหีบนำแล้วก็อะไรอีกลูก
หอหีบ อ่างนำยอยักษ์
เก่งมากค่ะ
อนำยอครับ
มีคำคือ
หอนำนอหอนำมอหอนำรอหอนำงูหอนำงอ
อนำ ฟังคุณหนอมก่อน มีอนำนะคะ อนำอะไร อนำยอ อนำยอมีกี่คำลูก อนำยอมีกี่คำคะ
ยายูยางยาครับ
สี่สี่คำ
มีสี่คำ
ยายูยางยา
คือคำว่า ยา
ยายู
ยู
ยางยา
ยาง ยาก ใช่ไหม มีสี่คำ นอกนั้นก็จะเป็นอะไรคะ เป็นคำที่มีหอนำ คำที่มีหอนำ นำอะไร นำอักษรต่ำเดียว นำอักษรต่ำเดียวมีตัวอะไรมั่งคุณหอม งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดมูลีโลก
โมลิโล
มี10ตัว มี10ตัวนะคะ อักษรต่ำเดียวนะ อันนี้หอมันจะนำกับอักษรต่ำเดียว หอนำงอ หอนำยอ หอนำมอ หอนำลอ รอเรือด้วย ลอลิงด้วย วอแหวนด้วยนะคะ อันนี้คือคำที่มีหอนำทำไมนะ เมื่อวานนี้เราเรียนไปแล้วเกี่ยวกับคำที่มีหอนำ มีใครยังสงสัยเกี่ยวกับคำที่มีหอนำอยู่ไหมลูก มีไหมคะ มีไหม ไม่มี ถ้าไม่มีถือว่าเด็กๆนั้นเข้าใจเกี่ยวกับคำที่มีหอนำแล้ว ทีนี้วันนี้ครูหนอมจะมาสอน ดูนะคะ วันนี้ครูหนอมจะมาสอนเรื่องอะไร วันนี้ครูหนอมจะมาสอนเกี่ยวกับการอ่านคำแบบเรียงพยางค์
คุณออมค่ะขอได้ไปห้องน้ำค่ะ
การอ่านคำแบบเรียงพยางค์ ดูการอ่านคำแบบเรียงพยางค์ที่ครูหนอมจะฉายสไลด์ให้เด็กๆได้ดูก่อน นะคะ อันนี้คือสไลด์นะคะ อันนี้คือสไลด์การอ่านคำแบบเรียงพยางค์ นี่คือสิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ในสไลด์เด็กๆดูสไลด์การอ่านคำแบบเรียงพยางค์ตื่นขึ้นเอาขึ้นมาก่อน มันมีเสียงพูดแต่คุณหนอมจะไม่ให้พูด ฟังนะคะ เขาบอกว่าการอ่านคำแบบเรียงพยางค์นั้น เราเอาไว้ใช้เมื่อเวลาเราอ่านคำนะคะ ซึ่งการอ่านคำแบบเรียงพยางค์มีอ่านคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว เป็นอักษรต่ำเด็กๆจำนะ พยัญชนะต้นจะมีทางเป็นอักษรต่ำพยัญชนะที่อยู่ข้างหลัง พยัญชนะต้นคือตัวที่สอง ก็เป็นอักษรต่ำเหมือนกัน แล้วตามด้วยอะไร ตามด้วยสระ แล้วก็พยัญชนะ ทำไมนะลูก ตามด้วยสระและพยัญชนะ จำนะ การอ่านแบบเรียงคำคือการอ่านที่มีพยัญชนะต้นสองตัว เป็นอักษรต่ำ อักษรต่ำบวกอักษรต่ำบวกสระและบวกตัวสะกด นี่คือการอ่านนะคะ การอ่านของ การอ่านแบบเรียงคำ เด็กๆดูการอ่านแบบเรียงคำ คำว่าพนา พนา พอพานเป็นพยัญชนะต้น อยู่อักษรต่ำ นอหนูก็เป็นพยัญชนะต้น เป็นอักษรต่ำเดียว แล้วก็บวกด้วยสระอะ อ่านว่าพนา นี่คือคำอ่าน คืออ่านว่าพนานะคะ ต่อไปมีคำอื่นอีก คืออ่านคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว เป็นอักษรต่ำ มีคำว่าทลาย เช่นคำว่าทลาย ทอทหาร เป็นอักษรต่ำ ลอลิง เป็นอักษรต่ำเดียว ผสมด้วยสระอา และผสมและมาตราตัวสะกดคือตัวยอยักษ์ เมื่อเราอ่าน เราจะอ่านคำว่าทลาย ตามตัวเลยนะลูก ทลายแต่ไม่มีรูปสระอะนะคะ ต่อไปเอาคำว่าพนม มีคำว่าพนม นี่คือคำว่าพนมนะคะ คำว่าพนมมีพอพาน มีนอหนู มีสระโอ แล้วก็มีมอม้า มอม้าเป็นตัวสะกด อันนี้สระโอนะคะ เวลาเราเขียนคำอ่าน เขาจะเขียนอ่านว่าพนมแบบนี้ เวลาเราอ่านนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการอ่านคำแบบเรียงพยางค์มีคำว่าอะไร มีคำว่าพยา ทนาย ชรา พลัง นะคะพงา ทยอย ชวา อันนี้คือการอ่านคำแบบเรียงพยางค์ ทำไมนะการอ่านคำแบบเรียงพยางค์นี่เหมือนกับอันนี้ อันเดียวกันเลยคุณอธิบายให้ฟังแล้วเมื่อวานนี่ อันนี้เขาเรียกว่าการอ่านคำแบบเรียงพยางค์ค่ะ ทำไมนะ ดูเขาบอกว่าการอ่านคำแบบเรียงพยางค์เป็นอันเดียวกันกับอักษรนำที่พยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรต่ำ นำพยัญชนะตัวหลังคืออักษรต่ำเดี่ยวให้ออกเสียงเป็นสองพยางค์พยางค์หน้าให้ออกเสียงคล้าย ผสมสระอะ ออกเสียงอะครึ่งเสียงพยางค์หลังให้ ออกต่ำผสมกับสระตามปกติเช่นคำว่า ชราทนายพลังพยาพนาทยอยนี่แบบนี้เลยนะคะอันนี้คือการอ่านนะ ต่อไป เป็นการอ่านคำแบบเรียงอักษร การอ่านคำแบบเรียนอักษรอ่านคำแบบเรียงอักษรเป็นยังไงคุณน้อมอ่านคำแบบเรียงอักษรเด็กๆดูที่ในหนังสือพาทีนะคะเด็กๆดูในหนังสือพาทีหน้าที่87ถ้าเด็กๆเห็นหนังสือในหนังสือพาทีหน้าที่87มีง่ายอันนี้ก็ง่ายมาก เป็นการอ่าน เรียนแบบอักษรนำ อ่านแบบไหนเขาบอกว่าพยางค์หลังออกเสียงวรรณยุกต์ตามเสียงพยัญชนะต้นของพยางค์หน้า ซึ่งเป็นอักษรสูงหรืออักษรกลางอย่างเช่นกำเนิด กำเนิดอ่านว่ากำเนิดคำว่ากำเนิดเนิดอ่านออกเสียงเหมือนคำว่าเกิด เกิดกับกอเออดอเกิดเนิดกับหอนอเออดอเนิดนะคะดำริ ดำริเวลาเขียนคำว่าดำริก็จะเป็นดออำดำใช่ไหมเขียนคำเขียนที่ไม่ใช่คำอ่านเขียนเป็นคำที่ถูกต้องนะคะ ดูนะดำริเวลาเขียนคำที่ถูกต้องจะเขียนแบบนี้นะลูกดำริแต่ถ้าเขียนเป็นคำอ่านมันจะเป็นดออำดำขีดดออำดำขีดหอรออิ รินี่ดำริ การเขียนนะคะไม่เหมือนกันนะต่อไปตำรวจตออำตำนี่คือตำรวจคือเราเวลาเราเขียนคำถูกต้องแต่เวลาเขียนคำอ่านก็จะเป็นตออำตำแล้วก็ขีดหอรออวดดอรวด อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ประวัติเหมือนกัน ประวัติเวลาเราเขียนคำที่ถูกต้องประวัติเขียนแบบนี้ แต่ถ้าเขียนเป็นคำอ่านก็ปรอะ ประวัติก็หอวอะดอวัด มันจะมีหอหีบนำด้วยนะคะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าการอ่านคำเรียนแบบอักษรนำ นะเขาเรียกว่าการอ่านคำเรียนแบบอักษรนำนี่คือเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้ เหมือนกับคำว่าสิริเด็กๆเห็นคำว่าสิริไหมสิริเขาจะชอบพูดใน อะไรคะ ใน Facebook ใน เวลาเขาขายของออนไลน์ใช่ไหมเขาจะบอกว่าสิริ พูดสิริบอกสิริสิริเวลาเราเขียนคำที่ถูกต้องก็จะเป็นสิริแบบนี้แต่ถ้าเวลาเราเขียนคำอ่านก็จะเป็นสออีซีขีดหอลออีหลิแบบนี้ค่ะ เด็กๆเข้าใจที่คุณหนอมพูดไหม
แล้วสิริ บอก เวลาไปทางไหนด้วยครับ อีก 300 เมตรเลี้ยวขวา
อะไรคะ อ๋ออันนั้นเป็นคำพูดของสิริใช่ไหมคะเราถาม อันนี้ที่คุณหนอมพูดมาเด็กๆเข้าใจหรือยัง เด็กๆเข้าใจที่คุณหนอมพูดไหม
เข้าใจแล้ว
โอเค
เข้าใจครับ
ถ้าเด็กๆเข้าใจเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไป เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่63ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่63ลูก หน้าที่63คัดด้วยตัวบรรจงเต็มมัน
หนูชอบคัดลายมือ
สวยๆนะลูก เอาสวยๆเต็มความสามารถของตัวเองหัวกลม
แน่นอน
หัวกลมหัวต้องเข้ากันหัวกลมตัวตรง เขียนเลยค่ะคัดลายมือเลยเด็กๆคัดลายมือเลยค่ะ ใครยังไม่เสร็จหน้าที่62เคลียร์ให้เรียบร้อย พรุ่งนี้เราจะจบบทที่6กันนะคะด้วยคำขวัญโอเคไหม
เรียบร้อยแล้ว
โอเค ทุกคนโอเคตั้งใจทำลูกแล้วตั้งใจทำนะคะ ตั้งใจเขียนนะ มีใครยังไม่เข้าใจสงสัยอะไรไหม มีใครจะสอบถามครูหนอมไหม
ครูคะ
จ๋า
งานที่แล้วหอนำให้เขียนกี่คำคะ
เอาให้เขียน3คำค่ะ หนูเขียนมากี่คำละคะ
ค่ะ 3 คำค่ะ
เอาเยอะกว่านั้นก็ได้ไม่ว่ากัน แต่คุณหนอมกำหนดแค่3คำใช่ไหม ถ้ามีใครเอามาเยอะกว่านั้นก็ไม่ได้ว่านะ
ผมเหลืออีก4 ข้อผมก็จะเสร็จแล้วครับ
สี่ข้อนี้คือเรื่องอะไรคะ สี่ข้อคือเรื่องอะไรคะ
ผมว่าเพื่อนน่าจะบอกว่าอีก4บรรทัดที่จะคัดเสร็จครับ
ใช่ครับ
อ๋อ อีก4บรรทัดเขียนสวยๆนะลูก มันเขียนน้อยๆเองนะ มันเขียนน้อยๆเองนะ พวกหนูอย่าเขียน ขี้เหร่นะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ
คุณครูครับ แล้วงานคัดอันนี้ได้ส่งไหมครับ
ส่งค่ะ ส่งหลังจากเราเรียนคำขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ให้ถ่ายภาพบทที่6ส่งครูหนอมค่ะ
คุณครูครับผมอยากรู้
คุณอ๋อมกำลังคิดว่าคุณอ๋อมจะทำยังไงให้พวกหนูสามารถฟังเสียงได้ คุณอ๋อมสามารถเอาบลูทูธ ใส่ได้ไหมลูก
บลูทูธในโน้ตบุ๊กก็ใส่ได้นะคะครูใส่ได้
ใช่ไหมคุณอ๋อมอยากให้พวกหนูได้ดูว่า คุณอ๋อมจะทำอย่างไรจึงสามารถให้เด็กๆได้ดู เพราะว่าคอมคุณอ๋อมไม่ได้มีปัญหาแต่เมื่อเวลาเราลงวิดีโอแล้วอ่ะ มันไม่ได้ยินเสียง
คุณหนอมเชื่อมกับบลูทูธแล้วทีนี้คุณหนอมเอามาไว้ใกล้
ไว้ข้างใกล้ๆพวกหนูใช่ไหม
ใกล้ๆไมค์ค่ะ
เอาไว้ใกล้ๆใกล้ๆไมค์ที่คุณหนอมสอนพวกหนูนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะครู
หนูเคยทำอยู่ใช่ไหมลูก หนูเคยทำไหม
หนูเคย หนูมีเฟซบุ๊กกับเพื่อนๆใช่ไหมคะหนูตั้งกลุ่มแล้วทีนี้หนูเคยเปิดเพลงให้เพื่อนฟังค่ะ
อ๋อเปิดในบลูทูธใช่ไหมคะ โอเคโอเคเดี๋ยวคุณหนอมจะทดสอบคุณหนอมมีไอ้นี่อยู่
ถ้าคุณครูอยู่โรงเรียนแล้วคุณครูอยู่กับโทรทัศน์
มีลำโพง
มันได้ยินเสียงชัดเจนไหม
ไม่ใช่ใช่ใช่ มันมีโทรทัศน์เชื่อมใช่ไหมล่ะลูกมันก็จะได้ยินเสียงชัดใช่ไหมคะ
กินเจมา
สวยๆหน่อยสวยๆหน่อยเข้าตูคุณหนอมดูอยู่นะคุณหนอมมองเห็นอยู่ตัวด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะลูกนะ
เสร็จแล้วค่ะ
เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด
คุณครูค่ะหนูเพิ่งเข้ามาค่ะ
หนูเพิ่งเข้ามาคุณตอนนี้คุณหนอมให้เพื่อนๆคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดลูกหน้าที่63ค่ะในหนังสือทักษะนะคะ
63เอาค่ะค่ะเอาวางวางลูกวาง
อันนี้เด็กตอนนี้เพื่อนๆกำลังคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดอยู่ลูก ยิงใจได้ยินคุณหนอมพูดไหมลูก ยิงใจได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
คัดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยลูกหน้าที่63ค่ะ เมื่อวานนี้หน้า62ของหนูเสร็จหรือยังลูกเหลือข้อ5ใช่ไหม
เสร็จ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เหลือข้อ 5 ข้อ5ยังไม่ต้องทำลูกข้อ5เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คุณหนอมสอนวิธีการแต่งคำขวัญก่อนนะคะ
ใช่ครับ
แล้วเราค่อยมาทำข้อ5กันนะคะวันนี้ให้คัดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ เขียนสวยๆเขียนหัวกลมนะคะตั้งใจเขียนนะคะบางคนนะบางคนทำมาตัวบรรจงไม่เต็มบรรทัดเลยให้เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดก็ต้องเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะถ้าคำไหนตัวไหนไม่สวยเราก็ลบออกแล้วก็เขียนใหม่ได้นะ
คุณครูครับ ผมยังคัดลายมือเสร็จแล้ว แต่ว่าข้อสี่ผมยังไม่เสร็จ
ลายมือเสร็จแล้วครับ
ก่อนผมทำได้ไหมครับ
อะไรนะอะไรนะบุ๊กว่ามาใหม่ซิพูดมาใหม่ซิลูกคุณหนอมไม่เข้าใจที่บุ๊กพูด
ผมทำคัดลายมือเสร็จแล้ว ผมทำ ข้อสี่ใหญ่ยังไม่เสร็จเลยครับ ผมทำได้ไหมครับ
ทำเลยลูกทำข้อ4ใหญ่เลยค่ะ ทำค่ะ หน้าไหนที่ยังไม่เคลียร์ให้เรียบร้อยในบทที่
เสร็จแล้วครับ
หน้าไหนที่เรายังเคลียร์ไม่เรียบร้อยในบทที่6เด็กๆเคลียร์ได้เลย หลังจากคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดเสร็จนะลูกไม่ว่ากันนะคะ เคลียร์เลยเขียนสวยๆ คุณหนอมขออนุญาตออกจาก ห้องเรียนก่อนนะคะ